มาเด้อจ้ามาเด้อ
โอ้ย
กินบักเว่อเด้อจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เด็กบักหลาเฮ็ดมาหน่อยๆนึงไปเติมมาอีกได้ไปลูก น้ำตาลทรายใส่อีก
ไม่ได้น้ำตาลทรายเลยแหละ
เอาเกลือใส่น้ำจักหน่อยเนี่ยลูกจักซ้อน
โอ้ไม่เคยใส่เกลือนะ
ใส่ไปเนี่ยมันจังได้เข้มมันจะใส่น้ำปลาหลาย
อย่าเข้มนะ
เข้มจักหน่อย
มันเหนียวแอนแน่แล้วน้ำปลาบ่มี
เออใส่น้ำปลาจักหน่อยใส่เกลือจักหน่อย
เกลือใส่แล้ว
มาเด้อพี่น้องฟังฝ่ายมากินบักเว่อบาดเนี่ย
โอ้แซ่บ
เกี่ยวเขาหน้าไผดังวุ่นๆอยู่ไหม
ไม่รู้อะ
เออใส่ยังก็ใส่มา เป็นตาแซ่บ
กินด้วย พักก่อนพักยก
ปวดตานะ
หัว ปวดหัว
นั่งนั่งนั่ง นั่งนี่ละ หรือจะเอากระสอบมานั่งกับย่างไปเอากระสอบมา
สอง
หืม เอากล่องมันยับมากเบิ่งไกลๆเนี่ยลูกไปกล่องมาโคตรใส่ไกลๆเลย
จืดจืดมันจีว่าเห็นเด้
จับถือเอาตี้ล่ะถือเอาถือมาทั้งขามันนั่นแหละ เห็นปะ บอกเวอร์เด้อพ่อแม่พี่น้อง แต่แสบหายเบิ้ง จักบึดกันนะเบิ้งมาซ่องปากซ่องปาก
จี
น้องป้องไป อีแม่ปลูกไว้ดกดก ต้องไป ใส่ให้เบิ่งผู้ไทยเนี่ย แซ่บปะ หันมาหาแม่ ครับ บ่แม่นบักสมเด้อจ้าพี่น้อง บ่แม่นบักสมเขียวหวานเด้อจ้าพี่น้อง บักเว่อแหม บักเว่อ
คือบักกูด
บักกูดกินเนื้อเนาะ แม่นบ่ บ่แม่นบักกูดกินเปลือกมันเด้พี่แม่พี่น้อง เขาเจ้าเอิ้นบักสมซ่าบ่วะ
มันบ่ซ่าเด้
<coughs> สมซ่าที่เขาเจ้าเอาอันเปลือกมันไปหั่นใส่บักหมี่กรอบเห็นไหม
อ้าว
ในแหม
ในหลาย
เอาไปหว่านมันสิเกิดบ่เฮ้อลูก
เกิด ต้องหดน้ำซะก่อน
เอา
4-5 มื้อ แล้วก็กิน
กินลูกกิน พุ่นน่ะ ในกองเอเล่อยู่ จะปอกหน่อไม้ให้กินอีก ตายลงมามื้อหนึ่งหั่น หน่วยโลนก็มีมื้อเช้านี่ แต่หน่วยหนึ่งเหลืองแบบนี้มันสิโลนเนี่ย มันโลนลงมามื้อเช้า เก็บไว้ก็มานั่งปอกกินบัด เขาเจ้าแห่กันออกมาขอถืดๆ บ่ได้ขายดอกค่ะ ผู้ลางคนอยากซื้อก็ซื้อ อยากขายก็ขาย ผู้ลางคนก็เอาไปกินโลด กินฟรีๆ โลด ผู้ลางคนเขาเจ้าเกรงใจ เขาเจ้าก็ซื้อ 20 บาท แต่จักหน่วยลูกมื้อวานนี่ 20 บาทได้จักหน่วย
ถุงหนึ่ง
ถุงบักเอเลยนะ 10 กว่าหน่วยพุ้นนะ
แม่น
เออ ไผมาซื้อ ยายลอยบ่ มันแซ่บเด้ค่ะ เปรี้ยวๆ หวานๆ แต่ว่ามันมีรสหวานนำแหม มันบ่ได้เปรี้ยวจี๊ดคือบักนาวอย่างเดียวแหม แต่ว่าลูกอันมักเปรี้ยวๆ เด้หั่น บักหล่ามักเปรี้ยวๆ เด้ แม่นบ่หำ
อือฮึ
บักหล่ามักกินบักนาวมากกว่าว่าซั่น แต่ว่าข่อยว่าส่ำนี้พอดี กินกับเกลือก็แซ่บ มาเอาอีกนี่ นี่แม่ปอกกองไว้แล้ว กินเลย
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
คอยหีบมา สม
มาเอาของเติมมาแล้ว
เอาหยังมาเติมลูก
นี่คือของเติมนี่ตัวใส่ รสดี น้ำปลา น้ำตาล
มันจะออกไปข้างนอก อย่ามาโชว์ เอาน้ำปลากับน้ำตาลมา
เอา
ได้
เดี๋ยวเติมบ่ เติมบ่จักหน่อย จังเติม ถ้าแม่มาปอกแล้วมื้ออื่นล่ะ
พี่ยินว่า ลง YouTube ต้องถ่ายหน้าหนานอนแบบนี้ ลง YouTube ต้องนอน
หูโดนหลาเด้
อืม อืม อืม
คือของจริงเลย อ้าว
ตายตายตาย
บ่ตายเลย ยังชิวชิว
อืม นี่เปียงหนึ่งลูก นี่เปียงหนึ่ง
ยามเขาเจ้ากินเขาเจ้าต้องก้มหน้า ก้มหน้าเบิ่ง
ผมเบิ่งกล้อง ว่าเขาเจ้าตั้งกล้องเขาเจ้าตั้งได้ระดับพอดีเฮาตั้งมันเห็นตัดข้อไปนี่เห็นบ่
หือ
ดึงขึ้นอีก ดึงขาตั้งกล้องขึ้นอีก นี่ดึงมองนี่ขึ้น จับมันดึงขึ้น ดึงขึ้น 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 ขึ้นอีก ขึ้นอีก นั่นเห็นหน้าบาดนี้
อ้าย โอ้ย
เอาอีก ยับไปอีก ยับไปพุ่น ยับไปพุ่น เออ เออ นั่นแหละ เห็นแล้วบาด มา บาด ลุย เดี๋ยวสิไปฟ้อนอีกจังยกอยู่นั่น หมอลำขึ้นแล้ว น้ำตาล น้ำปลา บักเว่อ <laughs> หลานน้อยสองคน ถ่ายอยู่ใต้ฮ่มบักอันนี้แหละ ฮ่มบักเว่อ
วุ่น ไปเอามาอีกวะ
ต่อยมาลูก อย่าต่อยทางนี้เด้อแม่ บ่ทันได้ถ่ายรูป ไปต่อยทางพุ่น
โอ้ย
มองนี่แม่สิถ่ายรูปให้แฟนคลับเบิ่งซะก่อน
เอาเดี๋ยวสิถ่าย เอ้ย ใหม่บ่
อ้ายทำบาปบ่ดง
อันนี้เด้ เอาได้
บ่ลงน้องทำบาปบ่ลง
ขอร้องเถอะอย่าตกไปทางไหนนะ
แล้วหน้าบุราก็ไปทางหมาหลอดตี้มองเนี่ย มันตกลงไปคือแม่เนี่ย ถ่ายเก็บบรรยากาศไว้โดนๆได้มาบ้านเทื่อนึงพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเอ้ยข่อยคิดฮอดบ้านหลาย ปีนี้ข่อยเฮ็ดนาได้ข้าว49สอบโอ้ย45สอบ บัดเดี๋ยวตากแล้วบัดอันนั้นแล้ว ลดลง ตากข้าวเปลือก
Hello.
45สอบ ป้าโธ่ ลูกเอาหน่วยใหญ่ๆมันไหมหน่วยหนึ่ง
นัวมีเว้ย
น้อยๆเอาไว้ให้เขาเจ้าเอาไว้ขายให้เขาเจ้า หน่วยใหญ่เอามากินเลยลูก หายไป8สอบ ตากแล้วหายไป8สอบ เหลือ30กว่ากระสอบ บ่ได้ซีเรียสดอกจ้ะแค่นี้ก็กินบ่เบิดแล้วจ้ะ สีไป6กระสอบ เดี๋ยวมื้อนี้เอื้อยเพิ่นสิเอาอัน
โอ้ย
ข้าวเหนียวไปสีให้ เบิ่งแหน่หน่วยใหญ่ๆ อันนี้จะหน่วยใหญ่กระดอกกระเดีย แต่แม่นบักกูดเขาเจ้าจะเอาผิวมันไปใส่แกง
อันนี้นะ
อันนี้มันบักกูดบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่ผิวมัน กินเนื้อมัน นี่แหละเขาเจ้าเอิ้นบักสมเกี้ยงบ่ว่าบักอันนี้ ที่คุณลู่นางอัวเพิ่นนั่นผิดกันแม่คุณลู่ กับนางอัวผิดกันแก่ท้องลูกแล้วไปขอกินบักสมเกี้ยงกันแล้วบ่ให้ แม่นบ่บุแม่นอันนี้บ่บุบักสมเกี้ยงมันแซ่บเด้ ลาไปหยัง
เป็นแผล
แผลอิหยังอิหยังขอน้ำดอก น้ำบอกกอ
มันเป็น
คือมือแม่นี่เห็นบ่สอดหมดเลยเจ็บบ่สั่นเมื่อคืนนี่บ่ปาก
คือแบบแตกเฉย ไม่เป็นไรผมไม่ตาย
หืม
ไม่เป็นไร
เจ็บก็อดทนได้นะลูกเนาะลูกเศร้าหน้าที่ยางแม่นบ่ลูก
ที่จริงมันบ่เจ็บเลยเด้
เบิ่งในปอกกองเอเรอยู่เปลือกมันทุกข่อยพาอันกิน
บ่ฮู้ว่าถูกหยัง เพราะว่ามันบ่เจ็บเลย
บัดเทื่อมันบวมมันจังเจ็บพุ่นน่ะจังฮู้ว่าเจ้าของเป็นแผลน่ะ
แม่น
หลานน้อยข่อยไปให้พ่อใหญ่เอ้ย เป็นตาฮักคือหยัง เว้าก็ง่ายเว้าก็ใส่ง่าย เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ใหญ่แหน่ก็เฮ็ดให้หลาน ลูกของหลานสาวลูกน้องชาย ลูกสาวเป็นลูกอ้าย พ่อมันหนีป๋าตั้งแต่เกิด มันอยู่นำพ่อมันกับแม่มันพ่อใหม่แม่ ยายกองอะเลี้ยงแต่น้อยๆตั้งแต่มันเกิดได้3 เดือน2 เดือน ยายกองเอามาเลี้ยง ฮักคือหน่วยตา คนบ่มีลูกเนาะมาเลี้ยงลูกโลดฮักลูกเขาเจ้า คือกันล่ะข่อยคือกันเลี้ยงไผข่อยก็ฮัก รับลูกข่อย บ่ได้ว่าลูกคนนั้นคนนี้ ถามว่าข่อยอยากมีหลานบ่ข่อยก็อยากมีอยู่ แต่ว่าเขาบ่มีก็แล้วไปข่อยก็บ่ได้ซีเรียสบ่บังคับ ใกล้สิเบิดได้ลูกเกลือแต่ว่าบ่เป็นหยังดอกจะเฮ็ดใหม่ มาเด้อพี่น้องป้องปายมาเนี่ย
อืม
แซ่บ ไปเฮ็ดเกียวะ ลมแห้งแห้ง ลมแห้ง
เย็น
วือวืออยู่มันจอดได้ยินบ่ เอาเจ้าหน่วยเหรอลูกเนี่ย ประมาณ5-6 หน่วยแล้ววะ
ยิบหน่วยเอาวะ
กินโหลดบ่ได้ซื้อเลยหา
มันแกนมันเอา
อืม คือน้องสา บ่แม่นน้องสาล่ะคล้องใส่ไก่ปลาเต็มอยู่นั่น ลาไปเอาอาหารมาวันมันจะป๋องนะ มึงบ่ได้กินอาหารเนี่ย ปลาดุกน้อยปลาเข็งปลาคอเต็มเลย ปลาสลิดพร้อม
อ้า บ่ซ้ำหมู่บ้านน้องก็กิน แบบเข้ม
พากันว่าเฮ็ดหยังกับหลานน้อยสามคน หลานสาวผู้หนึ่งอีแอ
ไปหุ่นแล้ว
มันขึ้นไปเทิงพวนเนี่ยหน้ามัน ไปขุดขี้ปม
เดี๋ยวมื้ออื่นน้องก็
ได้มา10 กว่าตัว พากันเอาไปป่นกินเบิดแล้วเดี๋ยวไปฝากนะสุ มื้ออื่นยังสิไปขุด
ฝากญาติดิ
เหนื่อย เดี๋ยวไปฝากหน้าลุง อยู่กรุงเทพ101แมนชั่น มื้อเช้าเอียก็หุงข้าวให้กินกับป่นจิปม แซ่บแซ่บ เป็นอาหารที่โหยหาอยากกิน
บักสมต้น
ฮะ ส้มหยังลูก
คือบักสมเลย
ส้มเขียวหวาน
บักสมของจริงอ่ะ
ส้มบ้าน
มันเป็นแบบน้ำเสียมันหวานน้ำเด็ก
อืม มันพอดีเนาะ บ่สมแห้งคือบักนาวเนาะลูกเนาะ
ของเน่า
บักนาวมันสมแหลมแหม อันนี้มันสมแบบนวลๆสมแบบมีหวานแจมหน่อยๆ
นุ่ม
มันละแซ่บหั่น เดี๋ยวสิถ่ายหม่องนี้เบิ่งนี่หอยต้นเต้นอยู่ ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปจังสิถ่ายให้เบิ่ง
เอาปลากิน
พ่อนะลูกเอาให้เบิดเด้อเฮา
เอาปลาตด
กินบ่มันกินสมบ่
เอา ปลากิน เลยเด้
มันบ่มีน่ากิน โยนน้องไปมันก็กิน ไปเอาอาหารมาให้มันเอาถ้วยไปตักเอา
โอ้ยมีแต่เดียนอยู่หันนั่น บักหลายตัวหนึงมันคือว่ากินเอ๊ะ
อยู่ไส
คนเหรอ คือของล่ะ
มันแม่นบ่ลูก บอกแล้ว กินให้มันเบิด เกี่ยวกับเบิด พากันมาซื้อเอาเด้อพี่น้องป้องไปที่สวนใหญ่นี่บ่อึดบ่อยากบักเวอร์ หอนต้นเต้นอยู่บนสันว่ามันแต่มันต่อยลงมาว่ามันจะได้3คู่4คู่อุ่นบ่นี่
กิน
ขายไปซุมื้อเด้หั่น มันค่อยมาซื้อซุมื้อ
โอ้ยลมพัด
เสียแต่บ่ขายให้เขา ไล่เขาหนี สิเก็บเอาไปกรุงเทพว่าซั่น สิถ่ายรูปว่าซั่น ว่าท่านได้ถ่ายรูปเจ้าอย่ามาซื้อว่าซั่น ไล่เขาจะเอาไป1 2 3 4 5 6 6หน่วย เบิดเกลือก็ดี น่ะเอามาบ่อาหารใหม่มาแล้วบ่ลูก
เอากายอยู่นี่
มาบ่
กินกินเบิดเลย
ไหนล่ะ น้ำมันสิบกอะไร
โอ้ยนั่นปลาตาย
ปลาตัวใหญ่หรือตัวน้อย
เราก็เห็นนั่น
บ่แล้ว โอ้นั่นปลาเข็งบ่
มันเป็นหยังคือตายวะคือจังบัดตะเลียน
ปลาเข็งบ่ล่ะ เวลาไปเอานั่นมาตักขึ้นไป เอาแนวตักปลามาตักขึ้น แบบพ่อแม่พี่น้อง เมียนบัดเนี่ย เมียนมัน น้องมาแรงมา
เนี่ยตักหน้า
วันเสาร์ก็เตรียมตัวละเมื่อรถมารับบ่าย 2 เจอกันกรุงเทพเด้อพี่น้องป้องไป ไปก็สิกลับไปใช้ชีวิตกรุงเทพข่อยคือเก่า คิดฮอดบ้านข่อยก็อดเอาพุ่นละ สงกรานต์อีหยังพุ่นละ ปีใหม่อีหยังพุ่นละ
ปลาเข็ง
ว่ากันปลาเข็งบ่ลูก
แม่น
มันกัดกันบ่เหรอ นี่ล่ะ
มันน่าจะของแท้
มันเอาอีหยังมากินจนท้องแตก มันบ่มีแนวกินได้นั่น โอ้ลูกของพี่บ้าเอ้ย
คิดคิด
ต้มเขาท้องมาสั่น
คือจังกุบอย่าแปดออกลูก
เอาของไปเก็บเรามาล่าคลิปนะลูก อยู่นี่เด้อ นั่นเด็ดไปใส่ดอก แช่ถ้วยแช่ซ้ำก่อน
โอ้ยยย
เจ้าเห็นบ่ เห็นบ่ พุ่น คนโตนเอ็นเต้นอยู่พุ่น เห็นบ่ ดกหายเป็นตาหน่าย เดี๋ยวข่อยสิพามาเบิ่งทางนี้ เห็นบ่ ต้นเอ็นเต้นอยู่ นี่ง่าเดียวเด้เนี่ย บ่ทันให้เบิ่งทางเทิงเด้อ นี่ง่าเดียวที่มันย้อนลงมานี่ เนี่ย
ย้อนนี่ก็คือเราจับเอาเลย
เนี่ย อีแม่ปลูกไว้ จนเราไปเที่ยวรอบโลกล่ะ อะฮัม ฮัม โอเค ลาแล้วเด้อ คลิป บ๊ายบาย เจอกันใหม่คุณนายแตงอ่อนจ้า